สองด้านครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะครับ การพักนะฮะเรามีการติดตั้งไฟประดับให้ บ้านหลังนี้มีสี่ห้องนอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนกันทีละห้องครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับมีระเบียงนะครับเราเปลี่ยนให้เป็นประตูอลูมิเนียมแล้วนะครับ
Wow.
ห้องน้ำชั้นสองก็จะกว้างกว่าห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ สำหรับบริเวณหน้าบ้านนะครับตรงนี้ก็เป็นลานอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวนะมีการแถมแท้งน้ำและปั๊มน้ำให้ด้วยครับผม
Wow.